สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะมาชวนคุยสบายๆเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์กับการเกิดโรคนะคะ ต้องบอกว่าหลังๆก็ได้อ่านงานวิจัยหลายอันเหมือนกันที่เขาทำเกี่ยวกับอารมณ์มีผลต่อการเกิดโรค เช่นโรคมะเร็งหรือว่าโรคเรื้อรังต่างๆ ซึ่งจริงๆพอเอามาเทียบเคียงกับทางการแพทย์แผนตะวันออกอะองค์ความรู้ตรงนี้มันได้สืบต่อกันมานานแล้วเหมือนกันนะคะ เช่นแพทย์แผนไทยเองก็จะมีเรื่องของนามกระทบรูปใช่ไหมความคิดจิตใจที่มันมากระทบกับร่างกาย ในทางพุทธเรื่องของการเจริญสติที่ทำให้เรารักษาโรคทางนามหลายๆอย่างได้เนาะหรือว่าการแพทย์แผนจีนเองที่ก็มีการระบุชัดเจนเขามีการทำศึกษากันมาเป็นพันปีใช่ไหมคะว่าอารมณ์เนี่ยก็กระทบกับอวัยวะหลักๆของร่างกายหมดเลย เช่นความโศกเศร้ากับปอดความกลัวกับไตความวิตกกังวลม้ามกระเพาะความโกรธตับ เนี่ยความดีใจเสียใจที่มันกระทบกับอวัยวะพวกเนี้ยแดงก็เลยมองว่ามันมันมีส่วนสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เรากลับมาเตือนตัวเองนะคะใครที่ต้องการดูแลสุขภาพอะเรื่องของอารมณ์ตรงนี้สำคัญค่ะเอาเอามาเตือนตัวเองด้วยเนอะแล้วก็อยากจะนำมาลองตกผลึกดูว่าพอเราทำความเข้าใจเรื่องนี้เราได้ศึกษามาเยอะเนี่ยมันได้อะไรกับตัวเองบ้างเผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะจริงๆในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยเขามีบอกเอาไว้นะว่าทำไมอารมณ์มันถึงส่งผลกับการเกิดโรคเพราะว่าอารมณ์ที่มันโดนกดทับเอาไว้ค่ะแต่อยากเน้นคำว่ากดทับเนาะจริงๆอารมณ์เป็นเรื่องปกตินะคะเรามีอารมณ์รักโลภโกรธหลงได้เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ เรามีพลังงานที่มันขับเคลื่อนมันถึงเป็นชีพจรอะมันเป็นพลังชีวิตอะถ้ามันเป็นอย่างนี้เลยคือใกล้ตายถูกไหม ไม่มีอารมณ์อะไรแล้วเพราะฉะนั้นอารมณ์เนี่ยให้ทรีตว่าเป็นเรื่องปกติแต่อารมณ์ที่ส่งผลต่อการเกิดโรคคืออารมณ์ที่ถูกกดทับเอาไว้ไม่ได้รับการเข้าใจไม่ได้รับการยอมรับและโดนกดเอาไว้แต่ยกตัวอย่างใกล้ตัวเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็จะกังวลเรื่องอะไรคะมะเร็งเต้านมมะเร็งมดลูกเนาะซึ่งพอถามไปจริงๆแล้วว่าคนที่เคยเป็นพอเขาสำรวจตัวเองอะเรื่องการใช้ชีวิตอะมันไม่ได้แบบโหแย่ขนาดนั้นอะเขาก็ไม่ได้กินอะไรแย่หรือว่าดูแลตัวเองแย่นะคะแต่พอถามไปเนี่ยสิ่งที่คล้ายๆกันก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะที่มันมีความเครียดหรือมันมีอารมณ์บางอย่างที่มันถูกกดทับเอาไว้นานๆหลายๆปีนะคะความโกรธหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นพอมันมีอารมณ์ตรงนี้มันคือกดทับปุ๊บเนี่ยมันไปกระทบกับม้ามค่ะแล้วม้ามเนี่ยคุมน้ำคุมสารน้ำในร่างกายมันเกิดการติดขัดเกิดการเกาะกลุ่มและความกดทับเนี่ยก็ไปกระทบกับตับนะคะตับเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่คุมชี่คุมเลือดพอถูกกดทับนานๆมันเกิดการอั้นนะคะนึกภาพมันไปไม่ได้อะน้ำก็เกาะกลุ่มพลังงานชี่ก็ติดขัดโดนกดโดนอั้น มันก็สะสมกลายเป็นเนื้องอกกลายเป็นมะเร็งเกิดการอักเสบเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นพอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยส่วนตัวแดงนะคะแดงเอามาทำยังไงกับตัวเองในการดูแลสุขภาพได้บ้างนะคะแดงสรุปมาเป็นสี่ข้อเนอะหนึ่งก็คือให้เรารู้ก่อนค่ะว่ามันมีความเชื่อมโยงกันจริงๆเออคืออารมณ์มันก่อให้เกิดโรคได้จริงๆมันจะทำให้เราไม่ไม่พลาดอะค่ะบางทีเราดูแลตัวเองดีมากเลยอะแต่เราไม่ได้ดูแลอารมณ์ว่าเฮ้ยช่วงเนี้ย มันเครียดปวดหัวมาหลายเดือนแล้วนะ เออเราเราเราเครียดจากอะไรอะเราเรายึดติดกับอะไร เราไม่ปล่อยวางกับอะไรเนี่ยพอเรารู้ตรงนี้เราจะเริ่มแบบเฮ้ยไม่เอา เดี๋ยวมันทำให้ฉันเกิดโรคนะอ่ะอันเนี้ยหนึ่งนะคะรู้ก่อนว่ามันมีความเชื่อมโยงกันจริงๆสองก็คือเราต้องรู้จักตัวเองค่ะแดงว่ามีหลายศาสตร์นะที่ช่วยเราได้เช่น Enneagram ใช่ไหมคะนพลักษ์เรารู้ว่าอารมณ์อะไรแรงจูงใจอะไรแรงขับอะไรที่มันขับเคลื่อนเรา เวลาเราเจอเรื่องยากๆ อารมณ์เนี้ยมันจะผุดขึ้นมาแล้วผลักดันเรา auto นะคะหรือว่าเวลาที่เราสบายๆเราจะ perform ดีมากเลย อารมณ์อะไรที่มันขับเคลื่อนเราเนี่ยการรู้จักตัวเองอะแดงว่ามันทำให้เรา ทุกคนมีจุดอ่อนนะคะแต่เราก็จะไม่เฆี่ยนตีตัวเองกับจุดอ่อนนั้นจนเกินไปอะเหมือนกับเราก็จะมีความเมตตาตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันมีหลายศาสตร์มากที่ทำให้เรารู้จักตัวเองค่ะ อ่านก็ช่วยได้อ่านหนังสือในเชิง spiritual ใช่ไหมคะดึงเรากลับมาในเชิงพุทธก็ช่วยได้ หรือว่าจิตวิทยาก็ช่วยได้เนี่ยการศึกษาองค์ความรู้เรื่องนี้จะทำให้เรารู้จักตัวเอง แล้วพอเรารู้จักตัวเองเราก็จะไม่ทำลายตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ข้อสามแดงว่าอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็คือการฝึกสติค่ะ สติอ่ะมันจะทำให้เราเห็นอารมณ์ คือเวลาที่เรามีอารมณ์อะไรบางอย่างอ่ะเราจะชอบรวมตัวกันเป็นอารมณ์นั้น เช่น เราเป็นคนโกรธ เราเป็นคนขี้ฉา เราเป็นคนอ่อนแอ คือเหมือนเรารวมความรู้สึกไปเป็นเนื้อเป็นตัวเราไปแล้ว แต่จริงๆอารมณ์อ่ะมันเป็นแค่ความรู้สึกหนึ่ง ถ้าเราเห็นความรู้สึกแล้วเราแยกออกมาได้ เหมือนเราเห็นตัวปัญหา เราก็จะค่อยๆจัดการกับปัญหาได้ แต่ถ้าเราไม่เห็นไม่มีสติแบบมาแยกแยะเลยเราก็จะรวมกันไปนะคะ พอเราเห็นอารมณ์เราจะรู้ว่าอารมณ์มันก็เหมือนเป็นสิ่งที่ผ่านมา เป็นเหมือนก้อนเมฆเนาะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป การที่เราเห็นเขาเราก็จะรู้ว่าเราจะจัดการกับเขายังไงแล้วเช่น บางทีเราอาจจะอยู่กับเขาเฉยๆ เราแค่ยอมรับเขาทำไมอ่ะ เราขี้อิจฉาเราเป็นยังไง เราโกรธ อ้าว ก็มันเป็นเรื่องที่ควรโกรธไหม หรือว่าเรารู้สึกผิด อ่ะ ฉันก็ทำผิดจริงๆ เราจะเริ่มจัดการจะปลอบประโลม จะยอมรับ จะปล่อยวาง จะอะไรกับเขาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ สุดท้ายนะคะ แดงว่าต้องกลับมาตั้งหลักกับตัวเองบ่อยๆนะ ทำไมแดงถึงชอบทำ self affirmation นะคะ จริงๆ affirmation เป็นทฤษฎีหนึ่งนะ ทฤษฎีการยืนยันตนเอง คุณค่าในตนเองนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเติบโตขึ้นนะคะ มันก็จะมีโจทย์ชีวิตมาให้เราเรื่อยๆอ่ะ เราอาจจะเจอการด้อยค่าในสังคม เราไม่มั่นใจในตัวเอง เราทำอะไรผิดพลาด หรือประสบการณ์เรายังน้อยไป เจอคนไม่ยอมรับ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เขาเรียกปัจจัยคุกคาม ถ้าเราไม่กลับมายืนยันในคุณค่าของตัวเองอะ มนุษย์ทุกคนนะคะ เรามีคุณค่า เรามี value ในตัวเอง เรามีสินทรัพย์อยู่ในตัวเองค่ะ เรามีทั้งความมั่นใจ เรามีเมล็ดพันธุ์ที่ดี เรามี resource เนาะ เวลาที่เราเจอปัจจัยท้าทายอะ แดงอยากให้เรากลับมาที่ inner ของตัวเราค่ะว่า เฮ้ย เหตุการณ์นี้เราเคยผ่านมาแล้ว เราทำดีที่สุดแล้ว ที่ผ่านมาเราเคยประสบความสำเร็จในเรื่องอื่นๆมาก็เยอะนะ พอเรากลับมายืนยันในคุณค่าของตัวเองอะค่ะ มันจะสามารถทำให้เรามองกว้างขึ้นว่า เฮ้ย เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะ มันเป็นแค่เรื่องเดียว เราจะมีมุมมองที่กว้างขึ้น แล้วก็มีกำลังใจในการกลับไปต่อสู้กับปัญหาที่เราเจอได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น สี่ ข้อนี้แดงอยากให้เราลองเอามาปรับใช้นะคะ นี่แดงก็ทำสรุปไว้เพื่อที่จะใช้กับตัวเองด้วยนะว่า อารมณ์มีผลกับการเกิดโรคจริงๆ โดยเฉพาะอารมณ์ที่ถูกกดทับนะคะสองก็คือการรู้จักตัวเองว่าเราเป็นคนแบบนี้แหละทำให้เราเมตตาตัวเองมากขึ้นนะคะสามก็คือการมีสติฝึกในการรู้อารมณ์ตัวเอง แล้วก็แยกตัวเองออกจากอารมณ์ แล้วก็อย่าลืมกลับมาที่แก่นแกนที่เป็นจุดแข็งของตัวเราเองบ่อยๆสี่อย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองได้ ก็จะทำให้เราห่างไกลโรคนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะนำมาแบ่งปันกันค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่นะคะหมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ